ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่สองกันอีกครั้งหนึ่ง คุณโยมเพลินพิศ ในช่วงที่ผ่านมาเราได้ความคิดความอ่านดีๆ
จากคนรุ่นใหม่
ไฟแรงนะมากมายเลยทีเดียว
ที่ประสบความสำเร็จนะคะ
ถูกต้อง
ว่าเขาคิดกันอย่างไร
อือหือ
มาถึงช่วงนี้เรามาเจาะในรายละเอียดดีไหมคะเจ้าคุณ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะเราอยากจะรู้ว่านะทั้งสองท่านนี้ เรียนจบแล้วทำงานทำการแล้วมีธุรกิจเป็นของตนเองแล้ว
ค่ะ
แล้วยังมีโอกาสเข้าวัดเข้าวากันบ้างหรือไม่อย่างไรนะเริ่มจากคุณปรีชาก็แล้วกัน มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวาบ้างไหมในช่วงนี้
เอ่อถ้าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะไม่ค่อยมีโอกาสเข้าวัดในในทุกวันพระทุกสัปดาห์นะครับเพราะด้วยงานมันเยอะ
อืมอืม อืมฮึ
ธุรกิจมันเยอะแต่ในวันสำคัญทางศาสนา
อ่า อืม
วันพระใหญ่ๆเนี่ย
อืม
เราก็จะเข้าไปไม่เคยขาดเลยครับ
โอ้โห
จะทำบุญเวียนเทียนอยู่ตลอดครับ
อืมนะ
ค่ะ
ที่เห็น
นั่นหมายความว่าการเข้าวัดเนี่ยจะต้องมีประโยชน์ต่อจิตใจ
อืม
และที่สำคัญอย่างยิ่งให้ประโยชน์ในการทำงานด้วยนะคะ
ใช่ อืม ใช่
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องขอถามคุณการุณแล้วล่ะว่า วัดในอุดมคติของคุณการุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ของผมวัดในอุดมคติ เมื่อก่อนเมื่อช่วงตอนที่เราเป็นเด็กอะนะครับ เรามาวัดเราเจอผู้คน ตอนเช้าเห็นพระท่านนิมนต์บิณฑบาตใช่ไหมครับ
อืม อืม
ผู้คนใส่บาตรหน้าตายิ้มแย้ม
อืม
กับวันนี้ปัจจุบันโอกาสได้เห็นในส่วนนั้นก็น้อยลงมา
ค่ะ
อืม
อยากให้ผู้คนเนี่ยทำบุญบิณฑบาตกันมากขึ้นเหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเด็กๆ
อืม
ค่ะ
แล้วทางวัดเองปัจจุบันที่ผมนับถือศรัทธาอยู่
อืม อืม
จะไปที่วัดเทพธิดาราม
อืม
ค่ะ
นะครับ ที่นั่นเนี่ยโดยปกติตั้งแต่เด็กจนโตสิบกว่าปีมา เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ก็คือสงบเงียบเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ร่มรื่นครับ
อืม
ค่ะ ตรงนี้ต้องให้เจ้าคุณเสริมละค่ะเพราะว่าเจ้าคุณนะคะเป็นพระวิสุทธิวราภรณ์นะคะในสมณศักดิ์หรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าคุณธรรมรัตน์ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสอยู่วัดเทพธิดาราม
สาธุ <laughs> นะ อืม อืม อืม
เป็นยังไงบ้างคะจากที่คุณการุณพูดเมื่อสักครู่ว่า
นะ อืม
สิบกว่าปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยยังมีความสงบร่มรื่นเหมือนเดิม
อืมอืม นะก็ต้องบอกญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านว่าวันนี้เรามาอวยกันเอง <laughs> ไม่ใช่นะเขาพูดเองอาตมาไม่ได้ไม่ได้บังคับ
ค่ะ
control แต่ก็อยากจะบอกว่าครอบครัวของคุณแม่ชลิดาวีระวัฒนานนท์แล้วก็ลูกๆนะพร้อมทั้งสามีนั้นเป็นครอบครัวที่เข้าวัดเข้าวากันเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศกาลสำคัญสำคัญ
ค่ะ
วันเข้าพรรษาวันจับสลากถวายภาพน้ำฝนจะชัดเจนมากเลยนั่นก็คือครอบครัวของคุณชลิดาวีระวัฒนานนท์นี้จะ
ค่ะ
นำของใช้จตุปัจจัยเทยธรรมมาเป็นคันรถโดยคุณโยมเพลินพิศ
มาเป็นคันรถเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าจะเป็นสังฆทานจริงๆเลย
ค่ะ
จะไม่ถวาย เรียกว่าเฉพาะเจาะจงนะ แต่เป็นการถวายเป็นสังฆทานจริงๆ เรียกว่าได้ครบหมดเลยนะจัดถ้าเป็นกระเป๋าก็มาโอ้โหครึ่งร้อยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ เป็นของใช้นี่บรรทุกมาเป็นคันรถเลย
ค่ะ เรียกว่าเป็นสังฆทานเซตใหญ่ทีเดียวนะคะ
ถูกต้องเลยทีเดียว
ได้ครบพระทุกรูปในวัด
ใช่นะก็เรียกว่าศรัทธาใหญ่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ค่ะ
เป็นอุบาสิกาประจำวัดเทพธิดารามสาธุ
ค่ะ ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะคะเพราะสังฆทานเนี่ยเป็นบุญใหญ่
อืม อือฮึ
เพราะว่าไม่เจาะจงองค์พระนะคะเจ้าคุณ
ใช่ใช่ คราวนี้เราอยากจะถามคุณปรีชาอีกสักนิดหนึ่งว่า ในฐานะที่คุณนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นชาวพุทธเป็นสัมมาทิฏฐิ คุณได้ใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อยากให้เลือกธรรมะมาสักข้อหนึ่งที่คุณเอาไปประยุกต์ใช้เวลาที่คุณประกอบธุรกิจ เวลาที่คุณอยู่ในสังคม คุณใช้ธรรมะข้อใดบ่อยที่สุด
จะ จะไม่ได้ใช้เป็นข้อๆนะครับแต่ว่าเราจะ
อ่าฮะ บูรณาการ
ใช่ครับ คือเราจะยึดศีลห้าเนี่ยครับเป็นหลัก
อ๋อ
นะครับ เพราะศีลห้าเนี่ยคือพื้นฐาน
อืม อืม
ครับ คือถ้าเราประพฤติในศีลห้าได้ครบถ้วนไม่ไม่บกพร่องเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย ก็จะไม่เกิดความผิดพลาดเสียหายอะไรเลย
อืม อืม อืมอืม
นะครับ
อ่า
เรียกว่าเป็นธุรกิจศีลห้า เป็นบริษัทศีลห้าก็ว่าได้นะคะเจ้าคุณ
ทันสมัย
ค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชท่านทรงมีโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
อืม อืม อืมฮึ
อันนี้เป็นครอบครัวศีลห้า เป็นธุรกิจ
ถูกต้อง
เป็นบริษัทศีลห้า
อืม ใช่ อันนี้ก็ต้องมาทางน้องชายบ้างนะ คุณใช้ธรรมะอะไรมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันโดยฐานะที่คุณเป็นนักธุรกิจแล้วก็ดูแลนะลูกน้องหลายคนในบริษัทของเรา
ของผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมจะเน้นเรื่องของซื่อสัตย์ขยันอดทน
อืม
นะครับ ก็อย่างที่หนึ่งก็คือซื่อสัตย์ถ้าพนักงานซื่อสัตย์เราซื่อสัตย์กับลูกค้าลูกค้าก็ชื่นชอบในบริษัทของเราในสินค้าของเรา
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็สองก็คือขยัน เราทุกคนที่เป็นนักธุรกิจเรามีพนักงานเราคงไม่อยากจะเห็นพนักงานของเราขี้เกียจหรือว่าเกียจค้านเราก็
ค่ะ
อืม
อยากจะมองว่าเขาขยันขันแข็งงานเราก็ไปได้ด้วยดี
อืม อืม
ส่วนเรื่องของอดทนก็คือบางครั้งเราเจองานหนักๆเจองานบางวันอาจจะเบาบ้างบางวันอาจจะหนักบ้าง
อืม
ถ้าเราอดทนได้เราก็ทำงานร่วมกันได้ทุกอย่างก็ดำเนินการดำเนินไปด้วยดีเหมือนเช่นกันครับ
อืม เห็นไหม
ค่ะ
เป็นครอบครัวสัมมาทิฏฐิ เป็นครอบครัวที่สร้างคนสร้างงาน คนที่จะทำงานกับครอบครัวนี้ก็ต้องมีความอดทน
ค่ะ มีธรรมะในใจนะคะ
นะ มีธรรมะ นะ มีความขยัน มีความอดทน แล้วก็มีความซื่อสัตย์นะที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ท่านทั้งสองนี้ นะมีคุณแม่เป็นบล็อก มีคุณยายเป็นแบบอย่าง เป็นคนเข้าวัดเข้าวา จึงได้แบบอย่างที่ดีงามในการ
ค่ะ
เอ่อ ใช้ชีวิต แม้จะเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
แต่ธรรมะนั้นก็ยังอยู่กับเรา นะ ใช้ได้ตลอดเวลา
ค่ะ ธรรมะก็ยังอยู่กับเราตลอดไปนะคะ เพราะธรรมะก็คือธรรมชาติธรรมชาติก็คือธรรมดา
นะ ใช่ ใช่
ธรรมดาที่เป็นธรรมชาติที่เป็นความดีงาม
อือฮึ
ที่เราสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตให้เราประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เจ้าคุณ
นะ นะ
ค่ะ ทีนี้ต้องขอถามคุณการุณดีกว่า
อืม
นะคะว่าคุณการุณคะว่าถ้าคุณการุณบวชเป็นพระ
อืม
คิดว่าจะทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมได้บ้างคะ
อือหือ
ครับอื้อฮือ คำถามนี้เลยนะครับ ก็คือผมเองเนี่ยในตอนเด็กๆมีโอกาสได้บวชเป็นเณรนะครับ
<laughs>
ค่ะ
อืม
แล้วก็ ก็มีแผนว่าจะบวชเป็นพระ และถ้าวันหนึ่งที่ผมได้บวชเป็นพระ
อืม
อย่างแรกก็คือผมก็อยากจะได้ เขาเรียกว่าสัมมนาธรรมร่วมกับพระ พระแล้วก็คุยกับครอบครัว
สนทนาธรรม
ค่ะ
ครับสนทนาธรรม
สนทนาธรรม
อืม
ครับ
สนทนาธรรมก็เป็นหนึ่งในบุญกริยาสิบ
ถูกต้อง
นะคะการสนทนาธรรม แสดงธรรม
อืม อืม
ฟังธรรมอนุโมทนาบุญนะคะ
อืม ใช่
สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นมงคลชีวิตทั้งสิ้น
นะ ถ้าคิดจะบวชเมื่อไหร่ก็มาแจ้งได้เลยนะวัดเทพธิดาราม
ครับ
ยินดีต้อนรับ เราจะได้พระนักสนทนาธรรม แล้วก็อาจจะมาเพิ่มสีสันในรายการของเราได้ด้วยนะก็ยินดีต้อนรับนะ
ค่ะ
ถ้าคิดจะบวชเมื่อไหร่นะตอนนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวนะ
ค่ะ
ที่เราถามคำถามนี้เพราะอะไรคุณโยมเพลินพิศ
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะว่าบางครั้งคนรุ่นใหม่เขาก็ไม่เข้าใจพระนะ พระทำไมทำอย่างนั้น พระทำไมทำอย่างนี้ ก็จึงตั้งคำถามว่าถ้าคุณเป็นพระแล้วคุณจะทำอย่างไรเป็นการชี้นำนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนที่คิดจะบวชเป็นพระเนี่ยจะได้มีแผนในใจว่าเป็นพระต้องมีงานทำนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่บวชนะ เช้าเอนเพนนอนนะดึกดูทีวีฟุตบอลไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่พระก็ต้องมีหน้าที่มีการงานโดยเฉพาะการงานเพื่อมวลมนุษยชาติเออ
การส่งเสริมด้วยนะคะ ศาสนาของเราให้ยั่งยืนต่อไป
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ธรรมะกับสาธุชนนั้นเนี่ย
อืม นะ
ได้ประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อืม
ตามหลักโอวาทปาติโมกข์นะคะ
ใช่
เจ้าคุณคะ
ใช่
คิดดีพูดดีทำดีค่ะ
สาธุ เราจะกลับมาที่เรื่องศีลห้าอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่คุณปรีชาได้พูดถึงธรรมะเรื่องศีลห้า
ค่ะ
คุณคิดว่าการรักษาศีลห้า หรือว่าการที่บุคคลเรามีศีลห้าเป็นสิ่งประจำใจแล้วเนี่ยนะ มันเป็นผลดีอย่างไรนะ ช่วยส่งสารไปทางผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่ง เพื่อเราจะได้ช่วยกันสร้างเครือข่ายการรักษาศีลห้าสาธุ
ครับ เอ่อจากที่เราเห็นข่าวในในทีวีในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
อ่าฮะ
ที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการฆ่าฟันกัน
อืม
การลักขโมย การปล้น การค้ายาเสพติด
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากการหลุดออกจากศีลห้าทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับ คือถ้า คุมสติไม่อยู่หนึ่งเลยคือคุณต้องกินเหล้าละพอคุณกินเหล้าคุณคุมสติไม่อยู่
อืม ใช่ อืม
ความคิดความอ่านคุณผิดเพี้ยนไป
อา
ทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร
อืม
ลักขโมยหรือปล้นฆ่าข่มขืน
อืม อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันมันเกิดจากการหลุดออกจากกรอบศีลห้าหมดเลย
อื้อฮือ
นะครับ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้น
เรียกว่า
ถ้าเรามี สิ
ศีลห้าสักอย่างนะคะเหมือนเป็นกรอบ
อืม
เป็นเกราะแก้วป้องกันเราให้รอดพ้นจากภยันอันตรายทั้งปวงนะคะเจ้าคุณ
อืม ใช่ เอ่อ คุณผู้น้องว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องศีลห้า คุณคิดว่าศีลห้ามีประโยชน์อย่างไร?
อืม อย่างของผมอะได้พบเจอประสบการณ์ของพนักงานเราเอง
อืม
ท่านบาง บางคนเขาดื่มเหล้า พอเขาดื่มเหล้าปุ๊บเนี่ย
อืม
งานเขาเริ่มจะมีปัญหาแล้ว มือสั่น
อืม
กำลังไม่มี แรงไม่มี
อืม
แล้วเงินปลายเดือนก็ไม่พอใช้ พอไม่พอใช้ก็ยืม
อืม
พอยืมหนี้ยืมสิน ยืมกับเพื่อน ๆ ร่วมงาน พอยืมเสร็จปุ๊บก็หนี
อืม อืม
ก็กลายเป็นความทุกข์ที่เกิดการซ้ำซ้อน
อืม
ครับ ไม่ทุกข์แค่ตัวเอง กลับไปพาลทุกข์ให้กับผู้อื่นด้วย
นะ สังคมรอบข้างก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วย
ครับ
เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์หลาย ๆ อย่างที่ตามมานะคะเริ่มตั้งแต่กินเหล้าก็ผิดศีล
ใช่
พอกินเหล้าเสร็จก็สุขภาพไม่ดี
อืม ใช่
สุขภาพไม่ดีเสร็จเงินทองไม่พอจะไม่พอใช้ต้องขอยืมเสร็จ
อืม อืม
ก็หนีหลบหนีเจ้าหนี้เพราะยืมเยอะในที่สุดก็คือตกงานครอบครัวลำบาก
อืมอืม จะ
มันตามกันมาเป็นเป็นทอดทอดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ได้อ่านหนังสือพิมพ์เมื่อสองวันนี้ท่านผู้ชมทางบ้าน เรื่องของอดีตดาราดัง คุณโอวรุฒวรธรรม
ค่ะ
ซึ่งติดสุราหนักมากจนกระทั่งเสียการเสียงานเสียครอบครัวเสียอาชีพ ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้วก็ต้องขอให้กำลังใจด้วยนะ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างของการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขนั่นคือสุรานั่นเอง
ค่ะ
นะ คุณบรรพิตรมีคำถามและจะปิดท้ายในเบรกนี้
ค่ะ ก็คงจะต้องรบกวนทั้งสองท่านนะคะให้คำแนะนำเกี่ยวกับธุรกิจสักเล็กน้อยกับวัยรุ่นที่กำลังดูรายการของเราอยู่ว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
คนรุ่นใหม่เขาคิดกันยังไงกับกับการทำธุรกิจ เขามีวิธีการคิดมีแนวคิดได้นำหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาใช้อย่างไรบ้างคะ ถามคุณการุณก่อน
ครับ
อืม
ก็คืออย่างส่วนของธุรกิจของผมเองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับด้านโซลาร์เซลล์
ค่ะ
อืม
สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าเราสนใจแต่ว่าความรู้เรายังไม่มีไม่เพียงพอก็สามารถที่จะมาอบรมก่อนได้มาเรียนรู้สินค้าก่อนได้เพราะว่าธุรกิจตัวนี้ในอนาคตเนี่ยจะเป็นที่ว่าเราสามารถที่จะได้พลังงานอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องจักรใช่ไหมฮะเราต้อง
อืม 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 อืม
ค่ะ
ใส่ input เข้าไปถึงจะได้ output ออกมา
ค่ะ
อืม
แต่ตัวโซลาร์เซลล์เนี่ย input เราฟรีเราไม่ต้องสูญเสียเงินอะไรทั้งสิ้นเรามีแค่เครื่องจักรตัวเนี้ยก็คือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็เลยสามารถได้พลังงานออกมาแล้วแล้วพลังออกมามันสามารถประยุกต์ใช้กับรูปแบบอื่นได้มากมาย
อืม ใช่ อืม อืม ใช่
นะฮะ
นะอยากจะให้คุณการุณนั้นได้บอกหมายเลขโทรศัพท์ให้ญาติโยมนิดนึง
ค่ะ
เผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์หรือว่าอยากจะศึกษา การใช้อุปกรณ์ชนิดนี้ เพราะว่ามันเป็นของใหม่สำหรับบางคน
แล้วโดย
ช่วยบอกเบอร์โทรสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะไม่ต้องใช้
อือฮึ
Input ค่ะ แค่มีเครื่องจักร
ใช่
Output ก็ออกมาได้ เรียกว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
อ่า
ครับ
เลย
อ่า
ไม่ทราบว่าถ้าเกิดทางบ้านสนใจเนี่ย คุณการุณจะ
ให้คำแนะนำ
แจ้งโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ครับ
อ่ะนิดหนึ่ง
เบอร์โทรศัพท์นะฮะ ศูนย์ แปด ห้า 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 เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สาม หรือหรือเข้าดูในเว็บไซต์ได้นะครับ
ซ้ำ อ่า
เราจะจะมีเป็นรูปภาพเข้าใจง่ายๆขึ้น
อืม อืม
so w w w dot solar shop ขีดเครื่องหมายลบ th dot com
อืม ขอเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า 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 เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ
ค่ะ
น่ะ
สำหรับท่านผู้ชม
อืม
ที่ชมรายการอยู่แล้วสนใจอยากได้ข้อมูลคำแนะนำที่ถูกต้องไม่หลงทาง
ใช่ อืม อืม
ครับ
นะคะไม่หลงทางด้วย
<chuckles> นะ ให้คำปรึกษาฟรี
ฟรีครับ
นะใครที่สนใจอยากจะใช้พลังงานสะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็กำลังเป็นที่สนใจนะ ใน ในประเทศของเราขณะนี้ คุณพี่ชายมีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่บ้างไหม
ครับ
อืม
ครับก็แบตเตอรี่รถยนต์นะครับมันมันคือหัวใจของรถนะครับ
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในธุรกิจแบตเตอรี่เนี่ยถ้ามีท่านใดสนใจนะครับ
อืม
จะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับสามารถติดต่อเราได้นะครับ
อืม อ่าเบอร์โทร
ศูนย์ เก้า ห้าครับ ห้า สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ห้าครับ
ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ห้าครับ
มีเว็บไซต์มีเอ่อเอ่อชื่อบริษัทชื่อแบตเตอรี่อะไรแจ้งทางผู้ชมไหมคะ
อืม
อ๋อ
อืม
อ่าโทรดีกว่าครับเพราะเรื่อง
อ่า
ค่ะ
เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยต้องคุยรายละเอียด
อ่า
นะครับคือโทรเบอร์ผมได้เลย
ใช่ นะ นี่คือสิ่งที่ครอบครัว นะ ได้ทำอยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะนั้นใครที่อยากจะศึกษา นะ อยากจะเรียนรู้ แล้วก็ทำธุรกิจในแนวนี้บ้างก็เชิญปรึกษาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ข้างต้น เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจอให้อีกครั้งหนึ่ง นะ ตอนนี้คุณโยมเพลินพิศ นะ ได้อะไรจากการสัมภาษณ์พูดคุยนักธุรกิจทั้งสองรูป ทั้งสองท่านนี้บ้าง
ได้ในสิ่งที่นึกไม่ถึง
อือฮึ
ว่าคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
อืม อืม
ขอพูดตรงๆหัวอกของคนเป็นแม่นะคะต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้ดื้อ
สาธุ อืม
เลี้ยงยาก
อืม
มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะว่าตัวเองก็มีลูกดื้อเหมือนกันนะคะแต่อย่างคุณการุณกับคุณ
อืม <chuckles> ปรีชา
ปรีชาเนี่ยเรียกว่าเป็นลูกที่
อืม
ไม่ดื้อเป็นลูกที่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
ใช่ อืม
โยมคิดถึงอาจจะเป็นบุญเก่าหรือเปล่าที่ว่าได้มีโอกาสมีบ้านอยู่ใกล้วัดเคยอุปถากค้ำชูกันมา
อืม ใช่ อืม
ก็เลยบุญก็พัดพามาให้มาอยู่ใกล้วัดความเป็นวัดความเป็นพุทธความเป็นไทยก็ซึมซับเข้ามาในจิตวิญญาณ
อืม อ่าฮะ นะนี่คือความคิดของพิธีกรหญิงของเราที่มองสองนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ซึ่งอาตมาภาพเองก็ต้องยอมรับเลยว่าประทับใจนะทั้งสองท่านที่เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่
ค่ะ
แต่ว่าไม่นอกแถวไม่นอกกรอบ เป็นก็เรียกว่าอภิชาตบุตรนะ
ค่ะ
ทำให้พ่อแม่นั้นมีความภาคภูมิใจ แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่คุณแม่เซนซิทีฟก็คือเรื่องของการสมัครสมานสามัคคีปรองดอง
ค่ะ
นะคุณแม่ต้องการสิ่งนี้แม่ทุกคนก็ต้องการนะคุณเพลินพิศ
ค่ะ เรา คิดว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สองท่านมีนะคะก็คือว่าความกตัญญู
อืม อืม
ความกตัญญูเป็นมงคลของชีวิตเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ
ใช่ อือฮึ
คือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่พ่อแม่บอกแต่ก็เชื่อไว้ก่อน
อืม อืม
เชื่อไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ไม่หลงทางเชื่อแล้วก็ประสบความสำเร็จเพราะพ่อแม่คือผู้ที่รักเรามากที่สุด
อืม ใช่
ถ้าจะเปรียบคุณงามความดีของคุณพ่อคุณแม่เอาน้ำหมดมหาสมุทรมาเขียนก็เขียนไม่หมดค่ะเจ้าคุณคะ
อืม นะ เวลาเหลืออีกประมาณ สองสาม นาที อยากให้คุณปรีชา แล้วก็คุณการุณได้กล่าวอะไรขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ออกอากาศทางรายการของเรานิดหนึ่งอ่ะคุณปรีชา
ถ้าถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังนั่งดูอยู่จะบอกอะไรกับท่านคะคุณปรีชาคะ
ใช่ อืม
ก็ คือแม่เราเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบโอ๋
อืม
ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบตามใจ
เอ่อ ไม่สปอย
ถามนิดนึงเคยถูกตีไหมคะ
ใช่ครับ ถูกตีบ่อยเลยครับตอนเด็กๆ
ถูกตีบ่อยเลย
อืมผิดเวลาไม่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ เพราะกฎกฎเหล็กประจำบ้านเราคือ
อืม
เรียนหนังสือจะเตะฟุตบอลหรือจะทำอะไรก็ตามต้องถึงบ้านก่อนหกโมงเย็น
อืม อืม
อ๋อเป็นกฎของบ้าน
เป็นกฎของบ้านอืม
ใช่ครับ ถ้าหลังหกโมงเย็นเนี่ยก็ยื่นมือรอได้เลย
อืมฮึ
คือเรียกว่าคุณแม่ก็คือตีที่มืออย่างเดียวไม่ได้ว่าตีขาตีตัวอะไรคือเรียกว่าตีแบบมีมี
ครับ
มีกฎ
กติกาในการ
มี
ครับ
ตีใช่ไหมคะ
กติกาอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
จะขอบคุณท่านอย่างไร สิ่งที่ผ่านมา
ก็ด้วย ด้วยกฎเล็กๆอันนั้นน่ะมันมันส่งผลเยอะนะครับ
อืม อืม
คือถ้าเรากลับบ้านตรงเวลาเนี่ย
อืม
ค่ะ
หนึ่งเลยเราไม่ไปออกนอกลู่นอกทางที่จะเกิดความเสียหาย
อืม
หรือเกิดสิ่งผิดพลาดที่จะตามมา
อืม อืม
สองคือเรารู้เวลา การรู้เวลาเนี่ยมันคือการมีระเบียบวินัยต้องวางแผนเวลาตัวเองว่าเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหนแล้วต้องกลับมาให้ตรงเวลา
อืมเป็นคนมีวินัย อืม อืม
ค่ะ
สาธุ
มันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันมีกำหนดมีเวลา
ค่ะ
อืม
มีขั้นตอนที่เราต้องจัดการให้สำเร็จ
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามในรายละเอียดของชีวิต
สาธุ
กลับบ้านหลังหกโมงเย็นเนี่ยโดนกี่ทีคะ
อืม
ก็นับเป็นนาทีครับ
อ๋อคุณแม่นับเป็นนาทีเลยเหรอคะนานาที
นับเป็นนาทีครับ
อืม
ละทีหรือเปล่าคะ
นาทีละหนึ่งครับ
อืม
โอ้แม่ดุจังเลยนะคะ
<laughs> นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความรักและความปรารถนาดี อยากให้ลูกๆนั้นเป็นคนที่มีระเบียบวินัย เพราะว่าชีวิตจริงๆนั้นเราต้องใช้สูงมาก
ค่ะ
คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นถามได้เลย ทุกคนมีระเบียบวินัย
ค่ะ
น้องชายว่าไงนะจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ว่าไงที่ผ่านมา
ของ ครับ ในส่วนของผมเนี่ยจะเป็นที่ว่าโอกาส
อืม
ก็คือผมเองเนี่ยหลังจากที่เรียนจบมาก็ได้เริ่มทำธุรกิจ
อืม
แล้วก็ผิดพลาดก็เยอะ
อืม
ในส่วนของถ้าเขาเรียกได้ว่าถ้าทำงี้กับบริษัทเราเป็นลูกจ้างนะ เราคงโดนไล่ออกไปหลายรอบ
อืม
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 แต่ทีนี้เราเองก็ยังไม่โดนไล่ออก แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำอะไรใหม่ๆแปลกๆ
อืม
เขาก็ยัง
ท่านก็ส่งเสริม
ส่งเสริม อาจจะช่วงแรกอาจจะให้มันนิดนึง
อือหือ
แต่พอเห็นมันเริ่มไปได้ดีก็ให้มาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม อืมต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้โอกาส
ครับ ก็เลยได้มีโอกาสตรงนั้นก็ขอบคุณครับผม ครับ
อืม
คือพ่อแม่ก็เป็นครูของลูก
อือหือ
พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก
อืม
พ่อแม่เป็นทุกอย่างของลูกนะคะ
สาธุ
โดยเฉพาะครอบครัวนี้ค่ะ
อืม
พ่อแม่เป็นครูที่ถือไม้เรียวตีลูกด้วย
ใช่
เรากำลังจะบอกว่าไม้เรียวสร้างคนได้นะคะเจ้าคุณ
สาธุวันนี้รายการของเราอิ่มเอมกับการพูดคุยกับสองนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคุณปรีชากลสัตยสมิทธ์และก็คุณการุณกลสัตยสมิทธ์เราทั้งสองต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะสาธ
ขอบุคุณค่ะ
นะแล้วก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณพิธีกรหญิงเสียงใสจากรายการเที่ยงวันทำข่าวสาธุต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสี่มาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำท้ายที่สุดก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกด้วยดีเสมอมาพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอเจริญพร